สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อ้วน มาถือกล้องให้ก่อน ไลฟ์สด
อิหยัง
ไลฟ์สด ถือกล้องมา ถือกล้อง
โอ้ กูต้องไปเยอะเลย
สวัสดีครับ 73 ท่านครับ สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ
แล้วมึงสภาพมึงไม่สูงเลยมึง อาบน้ำแล้วมันเหม็นโตเลย
มาเร็วๆ บ่ได้เฮ็ดขายเด้อ ลางคน ผู้ลางคนว่า เฮ็ดหยังขายน้อ ว่าซั่น พระเอก ว่าซั่น สวัสดี 200 ท่านครับ สวัสดีเด้อพี่น้องครับ กำลังสิไปโรงพยาบาลครับ <coughs> กำลังจะไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ อาบน้ำหัวแต่แล้ว ว่าหั่น อาบน้ำแต่งตัวแล้ว เฮ็ดข้าวกล่องนะครับ ทำข้าวกล่อง เพื่อไปให้ทีมแพทย์นะครับ ทีมพยาบาลนะครับ ทีมหมอของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ซานเหล้าที่เฮาไลฟ์เมื่อคืน ซานเหล้าย้ายมาอยู่ข้างในบ้าน สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะครับ นี่คือข้าวกล่องนะครับ ข้าวกล่องกับยำที่บูธ แล้วก็ครอบครัวพากันนั่งเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่เที่ยงเนาะ เริ่มเฮ็ดตั้งแต่เที่ยง เอาถือกล้องแล้วสิ เอาขึ้นรถ นี่ของมัน ไม่กินไม่ใส่
ไปถือมานะ ใส่เกิบมาดีกว่า คือแดดแท้ บ่นั่นดอก ขับไปดี ถือกับแดงไว้ก่อน เสื้อใหม่เพิ่น
จักกล่องก่อน
100
100 กล่อง
ใส่เกิบเข้าไปเด้อ ให้ไป
ไป อาบน้ำอยู่
เอาเขาเนี่ยว่าสิเอาไปวันนี้
มันเจ้าของเด้อ ข้าวกล่องกับยำนะครับ อย่างละ 50 นะครับ ยำ 50 กล่อง แล้วก็ข้าวหมูกรอบ 50 กล่องนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม อาจจะบ่หลาย แต่ว่าเราทำด้วยใจนะครับ เฮาเฮ็ดด้วยใจนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้าวหมูกรอบ ข้าวหมูกรอบนี่เป็นสูตรที่บูธเฮ็ดขายตั้งแต่อยู่ร้านนะครับ แล้วก็จะเป็นยำหมูกรอบนะครับ หมูกรอบนี่เฮ็ดเองเด้ หมูกรอบทำเองครับ ฮ้อนๆ เลยครับนี่ครับ เดี๋ยวแกะให้เบิ่ง นี่นะครับ หมูกรอบทำเอง แล้วก็น้ำยำพระเอกนะครับผม น้ำยำปัวของเฮานะครับ ทำใหม่ๆ สดๆ นะครับ ปริมาณอาจจะ เฮาก็ทำแบบว่าแจกจ่ายไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ข้าวก็คืออิ่มเลยครับ อิ่มเลยครับ กล่องหนึ่งก็คืออิ่มเลยนะครับ ข้าวก็จะเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วสูตรพิเศษ แล้วก็หมูกรอบที่เราทำเอง เดี๋ยวมัดฝาก่อน
เกือบลืมจ้า
อะไร เออ อันนี้พิเศษของแม่กุล อันนี้ช้อนนะครับ ช้อนส้อม อันนี้ทำ อันนี้ของแม่กุลนะครับ ทำไว้ให้แม่กุลพิเศษนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เงินที่ได้จากเมื่อคืนนะครับ มาลัยนะครับ มาลัยน้ำใจที่บ้านแฟนคลับ บ้าน JKP บ้านครูนะครับ แล้วก็พี่น้องทุกคนที่ทิปเข้ามานะครับ ที่ให้ทิปมาล่ะเมื่อคืน บอกง่ายๆ นะครับ บูธก็เอามารวบรวม แล้วก็ส่วนหนึ่งมาทำนะครับ หมูกรอบนี่หมู 15 โลนะครับ หมูสามชั้น 15 โลครับ มื้อเช้านี่พากันไปซื้อ หว่างเที่ยงนี่ ตื่นขึ้น 10 โมงก็เลยว่า โอ๊ย เฮ็ดไปให้เพิ่นก็น่า ให้ทีมแพทย์ก็น่านะ ก็เลยเฮ็ดนะครับ ไปแล้วไป อยู่ในรถกัน ร้อน ทิชชู่อยู่ไสวะ
แม่นวะ
เอ้ย อันกล้องแมสไปอยู่ แปลมาไป
อันไหน
อยู่ในบ้านนั่นแหละ อยู่ในห้อง สวัสดีนะครับ ปากซีดไปโรงพยาบาล บ่ได้เข้าไปข้างในด้วยครับ ไม่ได้ไปแจกนะครับ หมายถึงว่าบูธจะไม่ได้ไปแจกนะครับ แต่ว่าบูธสิ เพิ่นสิมีฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คือฝ่ายประชาสัมพันธ์ที่เอามาให้เพิ่นจั่งซี้นะครับ คือบูธเอาเข้าไปให้ในฝ่ายประชาสัมพันธ์เลยนะครับ ไม่ได้เอามาแจกนะครับ ไม่ได้เอามาแจกนะครับ อีอ้วนกำลังมา ดูแลเจ้าของเด้อครับผม ดูแลครับ ดูแลครับ สาธุเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดที่มอบรางวัลมาให้นะครับ เงินส่วนหนึ่งท่านได้มาทำบุญบริจาคนะครับ บริจาคกับข้าวนะครับ หาลิฟต์กัน ออกเดินทางกันแล้วนะครับ
ง่วงนอน หอมเนาะ
ขอบคุณครับ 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 สาธุพี่น้องครับ ไปกับผู้จัดการอ้วน สิมานอนเอียงข้าแต่นอน
ฉันอยากนอน
มีแต่อยากนอน
มื้อเช้าไปเก็บเห็ดจากไอ้จอน บ่ตื่น
ได้บ่
บ่ได้ บ่ตื่นจ้ะ
กระเป๋าเงินล่ะ กระเป๋าเงิน กระเป๋าเงิน ไม่ กระเป๋า
บัตร
บัตร
ไม่ได้เอาไป
เอาไป
ไปทำไม
เผื่อได้ซื้อของ เอานี้นะ
มี เออ มีอยู่
นัดกัน 6 โมง ไม่มีใครตื่นสักคนจ้า เก็บเห็ดไปแล้ว
สาธุเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สาธุเอาบุญนำเด้อพี่น้องครับ ผู้ใดที่มอบรางวัลน้ำใจให้สำหรับซาเล้านะครับ เงินส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือบุตรกะเอามาเฮ็ดนะครับ มาเฮ็ด ข้าว 100 กล่อง ข้าว 50 กล่อง ยำ 50 กล่องครับ เป็น 100 กล่องนะครับ ที่จะเอาไปให้ทีมแพทย์ ทีมพยาบาลนะครับ ทีมแพทย์ ทีมพยาบาล
โอ้ย เอาแล้ว
ครับผมได้ยินครับ ผมได้ยินก่อนหมู่ครับ แต่เรื่องข่าวเกี่ยวกับผู้ใดติดโควิดบ่ติดโควิด ผมได้ยินก่อนหมู่ แต่ว่าเราก็อยู่ของเฮาแหม เฮาอยู่ของเฮานะครับ เฮาก็อยู่บ้านอยู่ซอง เฮาก็บ่ได้ไป ไม่ได้ไป เราก็เซฟตัวเองนะครับ เซฟตัวเองที่สุดนะครับ เซฟตัวเองที่สุดนะครับ ผู้ลางคนว่ามันถามว่ามันติดง่าย มันติดกันง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันนะครับ ภูมิคุ้มกันของแต่ละคนเนาะนะครับ ภูมิคุ้มกันของแต่ละคน เฮาก็ป้องกันเอานะครับ อยู่บ้านลูก แม่ติดโควิด เอ้ย ลูกคือแม่
แม่
แม่ติดโควิด แต่ว่าลูก
3 เดือน
ลูก 3 เดือนกินนมแม่อยู่ แต่ว่าลูกบ่ติดจังซี้นะพี่น้อง คือมันขึ้นอยู่กับภูมิคุ้มกันของคนเฮานำนะครับ ก็เลย แต่ว่าเราก็พยายามเซฟที่สุด ค่อยๆ ขี่เด้อ หงายดิอ้วนเบิ่งเนี่ย
หงาย
เดี๋ยวของหงาย ดูแลเจ้าของครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวไปถึงโรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวบูธจะเก็บภาพมาฝากนะครับ เก็บภาพมาฝากเด้อนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวบูธสิพยายาม เงินเจ้าของก็บ่ได้หลายหรอกครับ ถามว่ามีเงินบ่ ไม่มีเลยครับ บูธไม่มีเงินเก็บนะครับ บอกเลยว่าเป็นคนที่บ่มีเงินเก็บเลย แต่เราแบ่งปันนะครับ ในช่วงนี้ต่างคนต่างแบ่งปันกันนะครับ แนวใดที่เราสามารถเฮ็ดได้ เราก็ทำนะครับ เราก็เฮ็ดนะครับ ที่ภูมิใจที่สุดก็คือ เราไม่ได้ไปสั่งเขาทำ แต่เราทำด้วยมือของเราเองนะครับ ก็คือว่ากับข้าว ข้าวก็หุงเองนะครับ แนวกินทุกอย่างที่เอาไปให้เพิ่น คือเราทำเองทุกอย่างนะครับ ไม่ได้แบบไปสั่งนะครับ บ่ได้ไปสั่ง คือเฮาเฮ็ดเองทุกอย่างเลยนะครับ แม้กระทั่งทุกอย่างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ก็คือหนึ่งความภูมิใจว่า เออ เราได้ทำให้กับสังคมเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวบูธสิเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเด้อนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ